สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ครับวันนี้หาเห็ดเพาะเห็ดถอบเหมือนเดิมครับ วันนี้ปะกันวันที่ยี่สิบเก้าเดือนพฤษภาคมปีหกเจ็ดพิกัดธนัท
อำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่จ้า
ตำบลท่าเหนือครับ
ตำบลท่าเหนือ บางคนก็ถามสาวแนทมาเถิมใดมาหม่องใดบ่ฮู้แล้วจ้ะมากับเพิ่นพุ่น
ผม ครับวันนี้จะมาประมาณเฮามารุ่นกันครับ
จ้า
ไปไปหาเห็ดรุ่นด้วยกันครับ
จ้า
หามาหลายวันละป่านี้เนาะ
นี่แม่นบ่เนี่ย โอ้เห็ดถอบมืนตาจ้ะ
อืมมืนตา วันนี้จะมืนหลายก่อนเนาะ
จ้าลุ้นกันไปเนาะ
ครับ
เจออยู่
เจออยู่ครับเนาะ
อู
นี่โอ้้ สามแกน
จักหน่วย
สอง สองมือ
สองหน่วยหน่วยจ้ะ งัดกันเด้อ
โคก็ อืม
นี่
สองแกนเนาะ
นี่กัน มา
เม็ดน้อย อืม อืม
โอ้ ขาวเนาะ วันนี้ปลากำเก่น หมดแล้วบ่ อันนี้ไผเหลือไว้
แกนเจ็บไง อ่า
นี่หน่วยเดียว
ไม่เดียว แกนเดียวครับ อันนี้มาแกนน้อยครับ
มารอบนี้ใหญ่แล้วจ้ะนี่ เพื่อเขาสิมาได้เทื่อก็หมดแล้วเนาะนี่
ครับ แกน กัน งงมันแกน
มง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 
แกนครับ สามแกน สามแกนครับสี่แกน อืม ของจริงเลย
<laughs> มัน
<laughs> อาจารย์
มันคอแห้งไปไหนเนาะ
แกน
แค่เดียว
นี่ กี่แกนโอ
ว้าย้ แก่นใหญ่ โอ
สาม้แกนสี่แกน
นี่จังเลย เถอะ ใบใหม่ของเบิ่นกัน
อืม เรียงแถวเลยครับ สอง ห้า สองสามแกน สี่ ครับ สี่ห้าแกนครับ
สามหน่วยจ้ะ
สองแกนครับ
สามหน่วย โอ้
อืม
ไต่หินเนาะจ้ะ จ้ะ อุ้ยสามลูกไงเนี่ย แล้วกันเนี่ยเห็นไหม เนี่ย
สองแกน
สองแกน
มีสองแกน
สองอันนี้หน่วยนี่โอ้ใหญ่จะทับหิน
อืม ครับ ได้ก่อน
แม่โคพุด พุดปออก
อืม
นี่ได้นี่ได้ นี่จ้ะ
โอ้โหเกะแล้วล่ะ
<laughs> อยากมาเบาใส่ดิ
จุ่มนะครับ
สอง อ่าอันนี้นี่บักใหญ่เนี่ย ดูว่าได้สิบ่พอแนวนี่แล้วนี่นี่นี่
ครับ
เหมือนตามมองมองมานี่เนาะจ้ะเนาะ
ครับ
เป็นกองเป็นกองเนี่ย เห็นไหม
นี่สองแกน
นี่สองหน่วย หมานแบบบ่ใช่เหรอ
นี่ มันนะ แกนน้อย
จ้า
ครับ
กำลังสิใหญ่ขึ้นเนาะ
ครับ
แกนหน่วยก็ได้
อืม แก่นน้อย
แนมลงมาเห็นหน่วยเนี่ย
อืม
แต่ข้างในมันมีมูอยู่จังโอ้ย
อืมสี่กันนะหมูบนนี้สี่กัน
นี่
ครับ นี่ ครับ สอง แก่นเดียวสาม
สามแก่นนี่เนาะ
ครับแก่นน้อยๆก่อน
แอบกันอยู่ในหินนะจ๊ะเนาะ โอ้ สามสี่หน่วย
ปามแล้วครับแก่นใหญ่ๆ
สองหน่วยอ่ะ มีสองจ้ะ
สามแก่นครับ
สามหน่วยจ้ะ
สามแก่นครับ สามแก่นโอ้อันนี้ แก่นเจ็ดไง อืม โอ้
สามจ้ะ มือตามองมองมา สองหน่วยจ้ะ นี่ โอ้ยดึงมาได้ก่อนนี่นั่นเอง
ป่าหญ้าครับ
อ๋อของได้ต้นหญ้ามันน่าจะ
ครับ
พี่น้อยใหญ่ไหม มันรุดนะ
หินอ้วน ตานี่สองแกนนะสแนท
ตอนนี้กระปะสองสามแกน
พักกี่แกน สาม <laughs> เอาเลย
สามหน่วยเนอะอุ้ย
อืม
มองมองมองแม่นนะ
ฮะ <laughs>
โอ้โหอยู่นี่นะ
อืม
ขอขึ้นมาปะนึกว่าเห็นหน่วยนี่เนี่ย โอ
โอ้
ดินมั้นแตกนี่ดิ
มันเตะนะกะ
ตอนนี้เคาะไว้นั่นนี่
อืม
ท่านว่านี่เห็นสองหน่วยนี่นะนี่เห็นหน่วยนี่
เดี๋ยวรุ่นกันนี่เนาะจะมีกี่หน่วย
จ้ะ
กี่แกนอืมตัว
ดู เวลาขอขึ้นมันมวน
อืม อืม พื้นดิน ครับ
ดินเป็นปูน
สองแกน สามหนึ่ง
สามหน่วย มันจะหน่วย
หนึ่ง
อืม
สอง
สอง
โอ้แก่น
โอ้พี่เด้อพี่เด้อ
โอ้
นี่มันหินพี่ก็มี
อยู่ห่างๆกัน
อืมมีจัง
อาจจะมีสองกัน
แฝดกันจ้ะนี่
สองแกนแฝด
ยกมาหินก่อนจ้ะ
เอาแมคโคร
มันเป็นยกมาหินไว้
แก่นเดียว
ยังอ่อนอยู่เลยจ้ะนี่หนุ่มอยู่เลย
แก่นครับ
อันนี้ยังไงถึงเมื่อตั้งขึ้นมาบ่ โอ้ย
มีเม็ดน้อยนะครับ แดงวะ
พอกินแล้วจ้ะ
โอ้กันจะหน่อยครับ
เป็น น้ำสะแล้วแต่มันแนมเห็นไง อืม
อืม
อืม มีสองหน่วย เฮ็ดนี่มักออกเข้าละหดแบกบางหินไว้เนาะ
โอ้
สองหน่วยจ้ะ นี่นี่ นี่คือจะมีหน่วยนึง
สองโมง
อึ๊บ
ลองกัน
อันนี้
แค่นี้
อืม
อืมอืม อืม
โอ้ หลุ่นนะจะไต่บางหินเลยเนาะ
ครับ อืม
นึกว่าได้สิได้ลุ่นไต่บางหินแน่ <laughs> บ่มี ดินดำ
แกนเดียวเนาะ
ๆมันเป็นยังหน่วยอยู่น่ะ เนาะออกอยู่ ดอกเดียวแต่เนี่ย
อืม
แป้งตาหวานฉ่ำ
อืม
นี่
อืม
ตอนนี้กับ
อืม
แกนก็สิปั้นเต็มมือไว้เนาะ
สามแกนเนอะ ครับ
นี่จ้ะ
นี่เห็นสองแกน
สาม
สาม เห็นจุ่มนี่
จุ่มเปิ
หกแกนมาหนึ่ง
ด
หกแกนเจ็ดแกนเนาะ
เห็นว่างามว่างามเนาะ
ครับ นี่ ปะเห็นกลุ่มละ กลุ่มนี้สี่
คือเป็นจุ่มจังสีมันได้ไว้แล้ว
ครับ
นี่แม่นบ่
เล็กใหญ่ๆเนาะ ไหนไหน
อึบ
แกนครับ อืม กี่แกน
นี่กี่กันนี่เด้
อืม
แมคโครงัด
<laughs> มีแมคโครน้อยแย่งกันเนาะ ตามหินครับ
เฮาบ่ได้มีแห้งคออย่างเดียวเนาะเฮาต้องใส่เป็นงัดนำจ้ะ
สามแกน
สามแก่นจ้ะ
สอง
ดินทรายนะจ๊ะเนาะ
ครับ นี่ก็เต็มละ
อ่านี่เต็มถุงแล้ว
ลงไปเป็นสายครับ
ลงมาเป็นเส้นเป็นสาย
ครับ
น่าจะมีนั่น
มาเต็มถุงกันแล้วเนาะ
นี่ของบ่าวชัย
<laughs> อันนี้วันนั้น วันนั้นง่ายนี่นะกลัวจะเต็มครับ
ของบ่าวชัย
นักครับเนาะ
ดำมันเลยมันกิ่งกันเนาะถุงมันไงมันกิ่งได้
ครับ ครับใส่นักมันจะ ดำ
นี่ถุงซาวเน็ตจ้ะ
เต็มพอดีเนาะ ชุดแรกของเขาเนาะ
เพราะว่าใส่ถุงไปยังมันบ่เป็นอย่างนั้นจ้ะอากาศมันบ่ใช่ร้อนคือทางอีสานเนาะทางนี้
ครับ
มันบ่เสียจ้ะ
มันไม่ได้ข้ามคืนเป็นอย่างครับเดี๋ยวเขาก็ปิกบ้านก็ดีอยู่ อากาศมัน อ๋อ
โอ้หล่นถุง
อืม
เหลืออยู่ หนังยางมัดก่อนแล้ว
อ่ะหนึ่งถุงละครับรอรุ่นถุงต่อไปครับเนาะ
จ้า
หาไปเรื่อยๆครับ ยังปะกันอยู่ อ๋อ ต่อครับ
ต่อกับมันละ นี่แค่นึงเลย จ้ะ
อืม แกน
สองแกน
ครับ สองแกน อ่าตะแหมูละ
สามหน่วยสี่หน่วยนะจ๊ะ
ห้าหน่วยนะ
เอาไว้
อืม
โอ้ กินได้ก่อนเนาะ
สาม
ขาวจ้ว เอา
อืม
<laughs> กอง
โอ้
กว่าจะกว่าจะปะเนาะอังกองกองเลยยังไงจ้ะเนี่ย
อยู่ที่ห้องสาวเน็ตมาเก็บครับ
อืมบ่ใช่เป็นปลา
อืม สองแกนสามแกนครับ อีกสองหน่วย เห็นนี่เห็นหน่วยครับ ออกที่นี่ครับ สาม อืมอีกมู กี่แกนสามสี่ ห้าเนาะ
จ้า
อืมเห็นทับ นี่เหลือได้สองแกนครับ ครับ พี่โอ้สาวแนท ใช้ได้ หลายแกนเนื้อนี่นะ ครับ สาวแนทที่ปุ่นครับ ไปหาสาวแนทกันเนอะ อืม กี่แกนน้ำเหลือ
สามค่ะกำลังมืนตา
สาม สี่เนาะ สองแกนครับ สองแกนครับ
แกนหนึ่ง มาทางในเกาะหนึ่ง อุ๊บ
ก้มได้ครับบางทีมันชันเนาะ
จ้า อืม โอ
โอ้ เกาะแข็งกิ้งกิ้งกิ้ง
ว้ายนั่นนั่นนั่น
สามแกน ได้อยู่ครับ
ได้อยู่ได้อยู่ได้
ยายได้นะกอ ฮะได้กี่ถุงล่ะ ได้กี่ถุงแล้วครับ ถุงเดียว
ถุงเดียวยังมาเตรียมแน่เอาใส่ถุงนี่
<laughs> มาด้วยกันครับ
นี่จ้ะสามแกน
อืม
จ้ะ
แกนนะครับ
แกนหนึ่ง อุ้ยสองแกนแล้วนี่
ป้านี่แกนนี้กันนะ
ไหน นี่จ้ะ
ครับ
โอ้ย หน่วยหนึ่งจ้ะเนี่ย นี่ค่ะ โอ้นี่สองหน่วย
อืม
นี่นี่ อีกสองหน่วย อ่าสองแกนสามแกนจ้ะเนี่ย นี่
สองแกนครับ ถุงที่สอง
นี่ถุงที่สองพักกินข้าวเสร็จแล้วจ้ะ เต็มแล้ว
ไปเอาลุยต่อครับถุงที่สาม ถุงที่สามจะมาก็ลุ้นกันต่อไปครับ แกนเดียวเนาะ
จ้า
โอ้
โอ้สามหน่วย
แกนสามสี่แกนครับ อืมใหญ่ขนาดครับ สามเมตร เจ็ด
แอบ
อืม
อุ้ยจ้ะนี่ สี่หน่วย
ห้าอืม
เด่นเด่น
สามแก่นครับ
อืมข้างล่างมี
สาม
สามจ้ะ
แก่นเดียว สอง แก่นเดียวครับใหญ่ขนาด มีกี่แก่นเนาะ แก่นสอง มีสองครับ สาม แก่นครับ แก่นน้อย ครับ สองสามสี่แก่น
สี่แก่น
แก่น สามแก่นครับ โอ้
สี่หน่วย
สี่สี่หน่วยใหญ่ๆ นี่
สี่หน่วยนะจ๊ะ
โอ้หน่วยใหญ่ๆทั้งนั้นเลยวัน นี้ นี่ครับ ขาวอีกนิดนึงครับ สี่เม็ดครับ ครับ สามชั้น
สามแก่น แม่นอยู่วะโอ้แม่นจ้ะ โอ้ ที่แก่นมืนตาเนาะจ้ะ โอ้ยกิ่งกิ่ง
ตกตก
แนมเห็นแนมย่างหยาเนาะจ้ะเนาะ อันใดหินอันใดเห็ด
แก่น
น่ะแก่นแน่ไปเห็นเลยน่ะ อุ้ยแก่น
แก่นน้อยครับ สี่แก่น สองแก่นครับ ทั้งแก่นน้อยทั้งแก่นใหญ่ เกิดประตันกันครับ สองแก่นครับ สองแก่นครับ สามแก่น สี่แก่น
โอ้ย มึงกับมึง
เหลือเหลือ อืมเนี่ยมันเป็นไงปลาล่ำปลาเหลือครับนะ
เนี่ย อ่อนๆเลยเนาะ
อืม ตึ๊บปึ๊บแบบนี้นะ
นุ่ม
ครับ
อืมจ้ะ เสียด้วยนี่
สามแก่น ถุงที่สามครับ
วันนี้เขียมขนาดแล้วเนาะ
ครับ
หายากจะจะมดดอยแล้ว มื้ออื่นจะไปทางใดเนาะบัดนี้
เกิดหลายวันละร้อยนี้เนาะ
จ้า
สี่ห้าวัน <laughs> คนก็หากันหลาย เฮ็ดออกมาตัน
อ้าวเต็มถุงพอดี
อืมเต็มถุงพอดีเนาะถุงที่สามครับ
อ่ะ
พื้นที่สี่ขาปิกเนาะ
โอ้ย ถุงที่สี่ขาปิก ดินเพิ่นแตกๆเนาะตอนนี้เคลียร์มึงอุ้ยแม่นอีหลีเยอะ
สองแกน สี่แกนครับ เก็บปุ่นมานะครับ
เต็มกำมือแล้ว
เก็บแมคโครจก มีแมคโครด้วยนะ
อืม
แมคโครน้อย สองเครื่องมา ถึงวันครับหมอนถึงวัน อืม
จุกหน่วยนี่
สามสี่เนาะ ไม่เก็บหน่อยเลย ครับ สามแกน สี่แกนครับ อืม แอบแอบครับ
นี่มีจังหน่วย สองหน่วยท่าน ไม่เขาอยากเมื่อ
อืมแกน
แกนยังงามเลยตัวเนี้ย
แกน อืม ครับ
พี่แกนนึง
อันนี้แกน
แกนไงแกนงามเนาะ
เปิดตับปับผม อืมครับ
โอ้ยทำไม
มา
ดินเป็นแตกๆไง
ครับ
เห็นว่าจ้ะ ลองคอมันมีว่าว้ายนั่น
อืมอืม
นั่น
อืม
ฮั่น
อืม อืม ขาว ทีนี้ เห็นกันแล้ว อืม
เหลือท่าลุงหมู่ว่านนี่ป่ะจ้ะเนาะอืม
อืม
หมู่ว่านผู้ซ้อนในกับมาเด้แต่ว่าเห็นลุงมันขอ ได้บ่แวะเนาะ
จุ่มหนึ่งครับนี่ สี่เม็ด
บัดนี้เขาลงเมื่อมื้อนี้บ่เห็นเพิ่น
ครับ คุณเม็ดครับ
อุ้ยนี่นี่เม็ดเด้อบ่ใช่
อืม วันนี้เม็ดไง ปะนี่โมครับ โอ้ยสองแกน สาม สี่ ห้า หกแกนครับ เก็บครับ อืมขาว
เขาเหลือไว้ให้เฮา
สามแกน
อันนี้มันก็ออกเฉยนี่
ครับ สี่แกนแล้วกันนะเนี่ย ครับ สามสี่แกน ครับ แกนไข่ใหญ่ครับ
นวลอย่างเงี้ยหมุนนี่
เทแล้วครับ <laughs> มาถึงที่รถแล้วเนาะ
จ้าอันนี้ถุงที่สี่ของเฮาเนาะ
ครับ
หากลับมาเมื่อจ้ะ เต็มบ่เต็ม มื้อนี้เฮ็ดเฮ็ดเริ่มหายากแล้วเนาะจ้ะเนาะ
ครับ
รู้สึกว่า เอ้าหมองนี้อาทิตย์หนึงแล้วบ่
ครับผม คนก็หาหลายครับเนาะ
<laughs> แต่มื้อแรกจนมื้อสอง
คนก็มาหาหลายครับ
จ้ะ หมดแล้วแล้วแหละเนาะหมดแล้วจ้ะด้อยนี่ รอมึงว่าหมองอื่นสิออกใหม่บ่ เต็มเต็มเต็ม
เต็มถุงพอดี
เต็มถุงพอดี
อืม
นี่จ้ะ
ผลงานของเฮาวันนี้ครับ เก็บตก <laughs> เห็ดถอบมือนตาครับ
เก็บตกอีก เก็บตกอีกหนึ่งวันนะจ๊ะเนาะ
ครับผม
มีสี่ถุงได้สี่ถุงมื้อนี้
ครับที่สี่ถุงครับ
เมื่อวานได้เป็นหก
ครับ
เป็นเจ็ดผุนเนาะจ๊ะเนาะ
ครับ
มื้อนี้หมดดอยแล้ว เริ่มหายากกันเนาะจ๊ะ
ครับ เริ่มหายากแล้วครับ
จ้า
อืม
หมดละเฮ็ดถอมื่นตาเนาะเหลือแต่
วันนี้ได้สี่ถุง
ผลจากมื้อนี้ไปก็เริ่มสิแก่แล้วเนาะจ๊ะเนาะบัดนี้แต่ตอนนี้ยังอ่อนอยู่อีกสองสามมื้อแก่แล้วล่ะบัดนี้
ครับ ครับ ยังอ่อนอยู่ครับวันนี้นะครับ ครับ วันนี้ก็มานอยู่ครับ เราใช้ชแนลก็พี่บ้านพี่จองก่อนเนอะนะครับ
จ้า
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวเหนือพาลุยครับ ทางเพจทาง YouTube ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามทุกคอมเมนต์เนอะนะครับ วันนี้ลาปีและน้องพี่บ้านก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ไฮ พี่บ้านก่อนครับ